สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนัทเคนนะ และนี่คือ The Sims 4 นะครับ เอาล่ะตอนนี้เราเล่นอยู่ในอาชีพนักบินอวกาศนะครับ เดินทางมาถึงขั้นที่ 2 แล้วนะ มาเริ่มด้วยหน้าต่างการทำงานนะครับ ตอนนี้ทั้งสองคนอยู่ใน ตำแหน่งคนทำความสะอาดชิ้นส่วนนะ ได้ค่าแรง 37 ซิมมูต่อชั่วโมงนะครับ ทำงานเที่ยงถึง 3 ทุ่มนะครับทำงานจันทร์ถึงศุกร์นะครับ หยุดเสาร์อาทิตย์นะรอประสิทธิภาพเริ่มต้นที่ปานกลางนะครับ ทักษะที่ต้องการในตำแหน่งนี้ครับก็คือทักษะตรรกะระดับที่ 2 นะ วิธีการฝึกทักษะนี้ก็ไปที่โต๊ะหมากรุกแล้วก็กดเล่นได้เลยนะครับ ส่วนงานประจำวันนะครับของสายงานนี้นะครับในงานนี้นะก็คือการเล่นหมากรุกนะ โอเค ตอนนี้ซิมของเราเปลี่ยนเวลาทำงานนะครับ ตอนแรกทำงานช่วงเช้านะ เดี๋ยวผมจะ ให้ทั้งสองคนไปเงียบก่อนแล้วกัน เพื่อปรับเวลานอนนะครับ กลับจากทำงานก็พักผ่อนก่อนนะครับ โอเคซิลเวอร์ตื่นแล้วก็ ทานอาหารกับ เข้าห้องน้ำได้เลย ทาวิทส่งข้อความมา
Ah.
โอเคแมรี่ด้วยนะ
Palingo.
ทานอาหารให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปทำงานประจำวันให้เสร็จนะครับ เก็บกวาดซะ เอ้าไม่ใช่ กดผิดคน กดผิดคน ต้องซิลเวอร์สิ แมรี่ก็กินต่อซะ ทีนี้ก็เก็บกวาดครับ ทำความสะอาดซิงค์ล้างจานได้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะให้เขาเล่นหมากรุกด้วยกันเลยนะ โอเค มาเล่นหมากรุกพร้อมกันเลย ก็เล่นหลายเกมเลยนะครับ ประมาณ 5 เกมเนาะ ถ้าจำไม่ผิด อาจจะต้องกดปล่อยนะครับ ไป 25% นะครับ งานประจำวันก็ไม่ยากนะก็แค่ เล่นหมากรุกให้ โอ้โห สว่างเลย ครั้งที่แล้วได้หลอดไฟมานะครับ ในที่สุด สิ่งที่บ้านนี้ขาดไป ก็คือความสว่างนี่เอง พอมี ไฟมันก็มีสีสันขึ้นมานะครับ เราควรติดไฟตั้งแต่แรกนะ
Ew.
แมรี่เป็นไร เดี๋ยวเล่นต่อให้เสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะนอนตอนชั่วโมงที่ 8 นะครับ ก็ตอนนี้ก็ ทำงานประจำวันให้เสร็จนะ เล่นไปเรื่อยๆ โอเคซิลเวอร์เสร็จสมบูรณ์นะครับ โอเคแมรี่ก็ด้วยนะ โอเคเราสังคมก็เต็ม โอเคงั้นไปอัปเกรด อันนี้หน่อยไหม ยานอวกาศไป ไหนๆก็ไหนๆละ มันยังพอมีเวลาเหลือเยอะนะครับ อ้าว เล่นยาวๆเลยทีนี้โอเคต้องให้สั่งใช่ไหม ไป ไหน ตกแต่งยานอวกาศหน่อยสิ จะได้มีฟังก์ชันเพิ่มเยอะๆนะครับ เดี๋ยวนอนประมาณ ตี 4แล้วกันเนาะใช่น่าจะพอดีนะครับ8 ชั่วโมงกับการทำงานนะ เอาละทันไหมเนี่ย เดี๋ยวไม่ทันก็ค่อยมาอัปเกรดก็ได้ ไม่น่าทันฮะ อาจจะต้องมาพักผ่อนเลยนะครับ โอเคมานอนก่อนแล้วกัน มาค่อยไปอัปเกรดที่หลัง โอเคพักผ่อน กลายเป็นนอนช่วงเช้านะครับ พอเราเริ่มงานเที่ยงนะ โอเคตื่นพร้อมกันเลยอ่ะ ซื้อมาทานข้าวซะ อาหารรอ มีทั้ง3หลอดนะครับ โอเค อ่ะ อาบน้ำซะให้เรียบร้อย อ่ะมีเวลา เหลือก็ไปอัปเกรดต่อ เพิ่มหลอด อันนี้นะครับทักษะวิทยาศาสตร์จรวดนะ โอเค อ่ะ ซื้อน้ำไประดับที่6แล้วนะครับ ใช่ไหม ระดับที่6หรือเปล่า ใช่ระดับที่6โอเคครับค่อยๆเพิ่มมาด้วยนะ คิดว่าอนาคตน่าจะได้ใช้นะครับในสายงานนี้เนาะ โอเค1 ชั่วโมงการทำงานนะครับ เตรียมตัวไปทำงานกัน จะอัปเกรดเสร็จก่อนหรือเปล่า โอเคน่าจะเสร็จนะ โอเคต้องไปทำงานแล้วไป โอเคเสร็จอยู่นะครับทั้ง2คน ไปเริ่มงานวันที่2นะครับ ทำความสะอาดกระสวย ถามเจ้านายก่อนสิ ว่าไง เจ้านายครับ ประสิทธิภาพลดลงปานกลางเลยนะโอ้โห การถามก่อนไม่ดีเลยเนี่ย <laughs> เอา โอเคตอนนี้ซิเวอร์ โอ้โห เราประสิทธิภาพน้อยมากเลยนะเดี๋ยวผมตั้งให้กลับมาแล้วทานอาหารก่อนแล้วกันนะ ซิเวอร์เข้ามา อ๋อต้องทำอาหารอาหารหมด อาหารหมด ไหนดูสิเหลืออะไรบ้าง เหลือแต่จานนะ อ้าวเดี๋ยวนี้มันก็ยังเหลืออีก2จานนี่ ทำไมถึง หยิบกินไม่ได้อ้าวก็หยิบกินได้นี่ อ้าวงง อ้าวโอ้โหของพังทั้ง2อย่างเลยโอเคเดี๋ยวค่อยซ่อมนะ ทานอาหารเสร็จก่อน อ่ะซิเวอร์ไปซ่อมซะโอ้โห
Benaya.
แล้วก็กดใช้เลย แมรี่ด้วยนะ อ่ะเก็บจานมา อ่ะซิเวอร์ก็ได้ เก็บ มาล้าง โอเคจากนั้นเราก็ไปทำงานประจำวันให้เสร็จนะ การเล่นหมากรุกนะครับ โอเค อ่ะเล่นไป เอ๊ะแต่มันทำไมเมื่อกี้เล่นได้ยาวๆเลยผมงง เนี่ยแต่บางทีเราต้องมาสั่งทีละขั้นนะ ทำไมเมื่อกี้ถึงเล่นได้ นานเลย งงฮะ
Huh?
อ่ะ
Hibachi.
เอาละอ่ะ เล่นให้ครบนะครับ
Oh,
อ่ะเล่นให้ครบยังไม่ครบโอเคเสร็จสมบูรณ์ อ่ะแมรี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ
Shelky.
เราประสิทธิภาพแมรี่สูงกว่านะถึงคำว่าดีเยี่ยมของซิลเวอร์ถึงคำว่าดีนะ โดนลดประสิทธิภาพนะครับ อ่ะงั้นมาออกกำลังกายหน่อยแล้วกันไม่ได้ออกกำลังกายเลย โอ้โหพอบ้านสว่างมันก็ดูมีชีวิตชีวาจริงนะ อยู่ในมุมมืดมานานนะ <laughs> จริงๆบ้านมันก็ควรสว่างแหละ พอสว่างก็ไม่ชินตาเลยแล้ว อ่ะชกต่อ นอนตี 4นะครับ อีก1 ชั่วโมง เพื่อสุขภาพที่ดี โอเคอ่ะพักผ่อนได้ เข้าสู่วันที่2ในการทำงานนะครับ ช่วงขั้นแรกก็น่าจะใช้วันในการทำงานไม่เกิน2วันแล้วครับ คิดว่าก็น่าจะเลื่อนขั้นเลยนะ ถึงจะมีเหตุการณ์ ไม่คาดฝันก็เถอะ <laughs> เมื่อกี้ ไม่ทันไรก็ลดไปครึ่งมา ครึ่งปานกลางแล้วนะ เดี๋ยวรอแมรี่ทำอาหารกันนะครับ โอเคไปหยิบมากินได้ เก็บข้าวที่หยิบมากินซะ โอเคแมรี่ก็ อาบน้ำ ซิงล้างจานพัง ซ่อมก่อนเลย หรือชิ้นส่วนซะ โอ้แมรี่ ขัดเลย ถูแล้วก็ ถ้าว่างก็ออกกำลังกายต่อนะ เวลายังเหลืออีกชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับ หาอะไรทำนะกิจกรรม โอเค เข้าสู่วันที่2นะครับของการทำงานนะ ใครจะไปเชื่อว่า วันหนึ่งเราจะได้กลายเป็นนักบินอวกาศ โอเคคุยกันหน่อยนะ ไม่ค่อยได้คุยกันเลย เพิ่มความสัมพันธ์หน่อยนะครับ
Hardus get.
ใช่วันนี้ต้องเป็นวันที่ดีของพวกเราแน่นอนเลยไปทำงานกัน let's go โอเคเข้าสู่วันที่2นะครับ ไม่3ละอะไรเนี่ยแคปซูลเล็ก สืบค้นเพิ่มไหมทีนี้ โอเคเพิ่มเล็กน้อยตอนลดอย่างเยอะเลย <laughs> ตอนเพิ่มเล็กน้อยนะ มาดูกันครับ ของแม่ได้แตะเครื่องหมายถูกเรียบร้อยนะของซิลเวอร์ก็เครื่องหมายถูกเช่นกันนะครับ ในช่วงวันแรกมันจะเพิ่มหลอดประสิทธิภาพได้เยอะนะ ไม่ใช่วันแรกสิหมายถึงขั้นแรกๆโอเค ทั้งสองคนได้เลื่อนขั้นนะครับมาดูข้อมูลกันหน่อยนะครับตอนนี้ทั้งสองคนได้เลื่อนขั้นเป็นช่างเทคนิคนะครับ ได้ค่าแรงเพิ่มขึ้นอีก22ซิมโมนะครับรวมเป็น59ซิมโมนะ ตอนนี้แล้วก็ได้โบนัสต่อไปนี้นะครับ ได้เงิน756ซิมโมนะครับแล้วก็ได้ Astro Model Rocket นะแล้วก็ คำสั่ง ชี้ดูกลุ่มดาวนะครับ เราจะมี กลุ่มดาวอะไรให้ดูนะโอเค มาดูหน้าต่างการทำงานด้านล่างนะครับอย่างที่บอกไปนะครับเรื่องขั้นเป็นช่างเทคนิคเนาะ ได้ค่าแรง59ซิมโม ทำงานเวลา บ่ายโมงถึง3ทุ่มนะครับตอนแรกตอนเที่ยงเนาะลดลงไปชั่วโมงหนึ่งนะครับทำงานอังคารถึงศุกร์นะครับหยุด3วันนะหยุด เสาร์อาทิตย์จันทร์นะ โอเคครับประสิทธิภาพเริ่มต้นที่ปานกลางนะครับ ทักษะที่ต้องการในตำแหน่งนี้ครับตรรกะระดับที่3นะแล้วก็เป็นทักษะกำลังกายครับระดับที่2นะ งานประจำวันยังเป็นเหมือนเดิมครับ การเล่นหมากรุกนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูของกันนะครับกด F2 นะครับ ว่าได้อะไรนะ rocket จรวดหรือเปล่า โอเค Astro Model Rocket ตกแต่งสร้างสมาธิ3นะ โอเคมาดูกันอ๋อเป็นโมเดลจริงนะครับ เราควรจะตั้งบนโต๊ะนะมันไม่มีโต๊ะให้วางแหละ โต๊ะคอมก็เต็มไปหมดแล้วเดี๋ยวเอามาไว้ในครัวกันแล้วกัน มันมีแค่พื้นที่แค่เท่านี้นะ โอเคไม่ได้ซื้อโต๊ะเพิ่มเลย มาดูกันครับเป็นโมเดลจรวดนะ สวยงามนะ โอเคครับมาดูกันว่ามีกี่สีนะ เป็นภาษาซิมด้านล่างนะครับมีสีแดงสีขาวสีน้ำเงินนะครับอันแรก โอเคและแน่นอนสีที่เราจะ เลือกก็คือสีขาวนั่นเองครับ กลมกลืนกับบ้านไปเลย โอเค <laughs> เดี๋ยวผมจะเก็บไว้อันนึงแล้วก็ขายอันนึงนะครับ เอาไว้คู่กับ เดี๋ยวเอาไว้มุมนี้ก็ได้เผื่อวางของได้อีกนะ โอเค เดี๋ยวถ้ามีโต๊ะแล้วค่อยมาเสริมนะ โอเคครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ เอ้า ยังเหลือขยะเลยเนี่ย <laughs> สำหรับนักบินอวกาศขั้นที่2นะครับ โอเคครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ